แล้วแก้วตา สกวาที่หนูอยากได้ อ๋อโกโกวาไม่ใช่สกวาพูดผิด ของที่แปดริ้วอีกแล้วจ้า หนึ่งจุดเก้า Pro ฮะ วันนี้ หนึ่งจุดเก้า Pro มาลงแบบ บอกว่าพี่ผมไม่มีรถเล็กเปิดอ่ะ พี่จัดรถโปรเปิดเลยแล้วกันแบบอุ้ยตายแล้วเป็นเกียรติอย่างสูง นะฮะ อันดับแรกฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยฮะ นี่ครับ โอ้โหดูดิข้างหน้าหลงจ้องเลยอะตัดให้มันสั้นๆหน้ามูๆได้ไหมไม่ต้องยืด body มาขนาดนี้แบบตัดแล้วแบบล่นเข้าไปอ่ะ มันจะได้ดูแนบๆชิดๆไง ดูดิ เนี่ยรถโปรมันเป็นสไตล์นี้นะท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โล่งจาก ไม่มีอะไรเหลือเลย อุตส่าห์เอาฝามาใส่ไว้ ให้ดูว่าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แท้ๆนะครับ คันนี้วิ่งไว้เลขเก้า เก้าเท่าไหร่วะ เก้าเจ็ดปะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องไปถามเขาอีกทีนะ ไม่แน่ใจว่า เก้าเจ็ด หรือเปล่า หนึ่งจุดเก้า Pro เขาเรียกว่าลูกเล็ก ลูกเล็กมหัศจรรย์นะฮะ นี่ท่อออกสั้นๆ เล็กๆ ไม่ต้องมีอะไรมาก เราจะเอาคันนี้ไปแล้วเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันที่ ท็อปแปดริ้วดีกว่า อู่เขาอยู่ทางด้านด้าน เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยบ้านโพป่ะ แถวบ้านโพแปดริ้วนะฮะ จัดครับจัดขี่เร็วไม่ได้หรอกเบรกมันเป็นเบรกแบบไม่มีหม้อลม เออเอามาออกมาให้ดูทรงนี่เหรอ เฟี้ยว สตาร์ทก่อนอันดับแรก เปิดทุกจุด เปิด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  เปิด นี่รถโปร แทบจะนอนขี่แล้ว มีองค์มีออยทุกอย่างครบ ไป ไปแบบเบาๆพอเพราะว่ามัน เอาแค่รู้ว่ารถมันขับได้เฉยเพราะว่าอันเนี้ยมันไม่สามารถที่จะ full race ได้ เต็มที่มันเลยไม่ได้ฮะ โอ้โหเป็นไง เป็นไง ของจริงอ่ะ โอ้ ถึงแล้ว <laughs> สามเกียร์ถึงตั้งลำเอาไว้เพื่อสามเกียร์เลยเฉพาะ ถึงแล้วนะจ๊ะ สวัสดีครับสวัสดีครับท็อปสวัสดีโอ้โหไม่ได้จะมาหานานมากแล้วกี่ปีแล้วไม่รู้
สวัสดีครับสวัสดีครับ น่าจะมีสามปีนะครับ
สามปีเลยเหรอ
สามปี
เมื่อก่อนอู่ไม่ได้อยู่ตรงนี้
ใช่อยู่เลยไปหน่อยครับ
อยู่ตรงโน้น
ใช่
ที่เราไปขี่แล้วก็เอ่ออะไรนะหัวฉีด รั่วหรืออะไรอะ
ท้ายรางแตกครับ
ท้ายรางแตกที่กระเด็นแม่งเต็มที่นี่หมดเลย
แต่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 คนละคันพี่
คนละคันไม่ใช่คันนี้นะโอ้ตอนนั้นดังมาก
<laughs> คนละอ่าครับ
<laughs> ดังตรงที่แม่งระเบิดนี่แหละ นะตอนนั้นเป็นรุ่น สองพันห้า
สองห้าโปรครับ
Pro มันมีเหรอรุ่นนี้ตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีครับ
ไม่มี สองพันห้าร้อย Pro
ไม่มีครับ
มีแต่ สามพัน Pro แล้วก็ หนึ่งจุดเก้า Pro ไปเลย
ใช่ครับ
สองพันห้าร้อย อยู่ระหว่างกลาง
ใช่ฮะ
นะฮะวันนี้มาเยี่ยมท็อปนะฮะในเนื่องจากเห็นบอกว่าทำอู่ใหม่ใหญ่โตหมดเลยตอนนี้
ครับผม
ย้ายออกมาอยู่ไกลไหม
ประมาณจากที่เดิมประมาณสักโลกว่าครับ
ลงออกมา
ใช่ครับ
อยู่ทางด้านซ้ายแต่มีป้ายติดอยู่แหละชัดเจนอยู่
นั่น ใช่ครับซ้ายมือเหมือนเดิมครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาว่าถึงโปรเจกต์คันนี้เกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
ก็ อย่างว่าพี่ตามกระแสรถ หนึ่งจุดเก้า
อืม
ก็ออกมาเยอะ
อือหือ
เออเราก็ตามกระแสก็ทำเพื่อเพื่อทดลองครับ
ทำไมเราไม่เล่นรุ่นรุ่นเล็กๆอ่ะ เรากระโดดไปเล่นรุ่นใหญ่เลย
รุ่นเล็กก็มีพี่สองพันห้าเงี้ย รถบ้านอะไรเงี้ยก็ทำก็ทำอยู่ครับก็ทำอยู่
อื ม ตัวนี้วิ่งอยู่เท่าไหร่ฮะ
อ่าวิ่งไว้เก้าเจ็ดครับ
เก้าสิบเจ็ดใช่ไหม
ใช่ใช่
เก้าจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเก้า Pro
เวลายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพิ่งเริ่มครับ
ต้องบอกก่อน ต้องบอกก่อนว่าทรงรถเราล้าเข้าไปหรือเปล่าเพราะว่าดูรถเราสูง
ใช่ใช่ครับจะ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 สูงกว่าเขาหน่อยฮะ
ใช่ไหม อันนี้คือตั้งใจให้เป็นแบบนี้หรือว่ายังไงฮะ
อ่า
หรือว่ามันเป็นทรงก่อนที่เขาจะทำเตี้ยกัน
ก่อนนะครับพี่ ก่อน
อ๋อท็อปทำก่อนใช่ไหม
ก่อนครับ
แล้วถึงออกตัวใหม่ที่แบบเตี้ยมา
ใช่ครับ
อ๋อ boost อยู่เท่าไหร่คันนี้พี่ไม่ได้ดูเพราะกี้มันขี่ไม่เร็ว
อยู่ประมาณเจ็ดสิบครับพี่
หนึ่งจุดเก้า boost ก็เจ็ดสิบ
ใช่ครับ
โอ้โห
แต่ครั้นี้เป็นยังเป็นข้อเดิมอยู่ครับเราเพิ่งเริ่มไล่
อุ้ยข้อเดิมยังวิ่งเก้าสิบเจ็ดเลยอะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนข้อนี่คิดว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่
เอ่อผมว่าก็ ต้องต้องดีกว่าเดิมครับแต่ว่า
ตอนนี้เวลาดีที่สุด หนึ่งจุดเก้า วิ่งอยู่เท่าไหร่
ก็ไปเก้าเก้าต้นๆแล้วนะครับพี่
เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับ
เราอยู่เก้าสิบเจ็ดอยู่แต่ไม่เป็นไร body เองเราก็ตามเขาอยู่แต่ถ้าเกิดว่าถ้าใช้ยังข้อเดิมแล้วเก้าสิบเจ็ดพี่ถือว่าเวลาโอเคแล้วนะ
เพราะเราเพิ่งเริ่มพี่
เออแล้ว หนึ่งจุดเก้า ทำยากไหม
ทำยากไหมฮะ ก็ประมาณหนึ่งนะพี่เพราะเราเพิ่งมาเริ่ม อ่าเราเราเพิ่งมาเริ่มแต่ว่ารถรถถนนรถบ้านอะไรเงี้ยเราก็ทำอยู่แล้ว
อืม ที่ถนัดถนัดเลยคือ สองพันห้า
ก็ สองพันห้าทุกวันนี้ก็หนึ่งจุดเก้าพี่
สองคันเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่อันนี้สองพันห้าครับ
ไหนขยับมาดูคันนึงได้ไหมเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวเอฮีท
เอ่อเอาคันไหนดีครับพี่คันนั้นคันนั้นจะเป็นสองห้า
คัน
standard รถบ้านใช้งานเลย
เออเอาเอาใช้ดานใช้งานมาก็ได้เพราะไอ้สองพันห้ารถแข่งมันดูเยอะละ เอาแบบใช้งานดูทรงโหดๆแบบคือเขาใช้จริงๆจังอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเสียบมาช่องนี้เลย อันนี้คือสองพันห้าใช่ไหมเนี่ยเออสองพันห้านี่
สองพันห้า standard เลยครับ
standard โอ้โหโบ เอฟ ห้า boost เท่าไหร่ไม่รู้
จูนไว้ล่าสุดอยู่หกสิบครับ
แล้วกี่แรงม้าได้
ห้าร้อยน่าจะมีนะพี่
โอ้โห standard ที่นี่ห้าร้อยเหรอ ท็อปเรียก standard เหรอ
standard ครับ
เชี่ยรถห้าร้อยม้าเรียก standard นะผู้ชม โอ้โหท็อป รีแมพ นะฮะห้าร้อยม้าคือรถ standard ครับ
แต่คันนี้ใช้กล่องแข่งครับ
ใช้กล่องแข่ง
ขับ ขับใช้งานด้วย
แล้วมันขี่ยากวะ
ไม่ยากครับพี่
ก็ขี่ปกติเหรอ
ปกติเลย
คันเร่งไม่ได้แวดไม่ได้ไวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เขาเร่งเราตั้งได้พี่ว่าจะเอาแบบไหนแล้วแต่คนชอบเลย
อ๋อ แล้วทำไมไม่เอาคันนี้ไปเปิดแต่แรกวะ ตอนแรก
แอร์เย็นนะพี่คันนี้
เออ เออก็นั่นน่ะดิ
ใช้งานปกติเลย
จะได้ลองหน่อย สองพันห้าร้อย รถบ้านเป็นไงวะที่แบบห้าร้อยม้าฮะนะ เออเดี๋ยวไม่ไรเดี๋ยวตอนตอนจะปิดรายการก็ได้เอาไปลองสักรอบนะเออลองได้นะ feeling ได้ฮะเออจะได้รู้ว่ายี่แม่ง สองพันห้าร้อย ม้าเนี่ยเสียเงินแสนกว่าบาทนี่แม่งได้ feel นี้จริงปะวะใช่ป่ะ แล้วคันนี้ห้าร้อยม้าถ้าเกิดรถแข่ง สองพันห้าร้อย คุณกี่ม้าน่ะสีแดงน่ะ
ตอนนั้นปั่นไว้หกร้อยสิบครับพี่
หกร้อย แม่งหนักไปอีกอีกร้อยนี่ boost เท่าไหร่นะ
คันนี้อยู่หกสิบ
หกร้อย นู่นนู่นนู่น
คันนั้นประมาณเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบ
ใช่ครับ
เราไม่ต้องว่าถึงรถแข่งแล้วมันแรงอยู่แล้ววิ่งเท่าไหร่
คันนั้น
เออ
นั้นผมวิ่งไว้วิ่งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะพี่สิบจุดสาม
อ่ะ แม่งจะก้าวอยู่แล้ว แล้วรถบ้านอ่ะ
คันนี้ยังไม่เคยลองครับ
คิดว่าแม่ง
แต่เคยวิ่งไว้อยู่สิบเอ็ดศูนย์
โหก็เกือบสิบแล้วอะ อะไรวะเนี่ยเกือบสิบแล้วอะ นี่ฮะท่านผู้ชมคือนี่คือรถบ้านของบ้านเราแล้วตอนนี้ ที่นี่มีอย่างที่บอกฮะก็คือทำทุกอย่าง
ทุกอย่างครับพี่
เออเขาท่าดีไม่ได้มาสามปี
remap เครื่องเกียร์เปลี่ยนคลัตช์ service รถเดิมรถใช้งานก็ทำทุกอย่างครับ
อืมไปท็อป
ครับผม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในรถกัน ท็อปไปกับพี่ เดี๋ยวเรากลับรถไปก่อน เนี่ยขี่เออว่ะมันขี่ง่ายจริงเว้ยเฮ้ย เออว่ะมันไม่ไม่กระตุกอ่ะ
ขับง่ายพี่คันนิ่มปะ
เออใช่ ทุกทีมันจะกระตุกกระตุกใช่ไหม
ยางมันจะแข็งแข็งหน่อยนะครับ
ครับ ว้ามันไม่ธรรมดาจริงเว้ยตัวนี้ มันได้ว่ะเออเฮ้ยห้าร้อยมาอย่างงี้เว้ยเดี๋ยวทำให้คันวะ มันจับหลายเว้ยคันนี้เว้ย ไอ้โอ้โหของจริง เออท็อปเบอร์เบอร์โทรอีกทีได้น้อง
ศูนย์แปดสามครับสี่หกสองหกหนึ่งสี่เจ็ดครับ
นี่
Facebook โอช่างท็อป รีแมพครับ
นี่มันต้องงี้นี่แหละสิ่งที่ผมเมื่อกี้เอาโปรมานะเหนื่อยเหนื่อย ขับรถแบบเวลาจะขับอะไรก็ต้องเกรงใจคนข้างๆว่าควันแม่งออกเยอะอะเราก็เลยไม่อยากจะขี่เร็วอย่างนี้เนี่ยแม่งจบจริงนะผู้ชมฮะเฟี้ยวจัดครับบอกได้เลย มันต้องอย่างนี้ครับรถมันต้องวิ่งได้จริงๆ เออแล้วแอร์มันต้องเย็นนะฮะไปเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหลดไฟล์พี บี เอ็ม เขาก่อน เนี่ยพี่เขาจี้ตูดตั้งขนาดนี้พี่ไม่รู้อ่ะนี่ห้าร้อยม้า <laughs> พี่พี่ไม่รู้ใช่ไหมว่ามันห้าร้อยม้าเนี่ยครับ โอ้โหแต่อย่างที่บอกฮะเวลาออกตัวต้องต้องต้องระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหรือชำนาญเนี่ย ต้องต้องเบานิดนึงฮะเพราะว่ารถค่อนข้างที่จะแรงฮะ แล้วก็ในเขตชุมชนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เบานิดนึงนะ อันตรายไม่ใช่หรอกอันตรายอะไรรู้ป่ะไม่ใช่อันตรายเรื่องรถหรืออะไรอันตรายคนข้างๆจะล่อเอา <laughs> นะฮะ โอ้โอเคเลยอ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ฝากไว้ก่อนฝั่งน้องชายด้วยท็อปรีแมพครับมาใช้บริการกันได้และรับประกันเร็วและแรงคันนี้การันตี
ครับผม
ขับมันมากๆขับมันมากๆครับกับท็อปรีแมพแปดริ้วนะครับ อ่ามีอะไรฝากถึงเพื่อนทางบ้านไหม
ก็ถ้าจะสอบถามทำรถก็ติดต่อตามเบอร์โทรก็ได้ครับ
เบอร์โทรไว้เลย
ศูนย์แปดสามครับ สี่หกสองหกหนึ่งสี่เจ็ดครับผม
เออตามนี้นะเมื่อกี้พาน้องมาระทึกทีหนึ่ง <laughs> ไป